สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะผมในวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็ Crypto Currency กันในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับและใครที่อยากสนับสนุนนะครับผมกาวคริปโต slash join สามารถสมัคร Membership กันได้นะครับผมโอเคในวันนี้นะผมก็มีเรื่องชวนหัวนิดนึงนะครับผมก็เรื่องเกี่ยวกับเงินเฟ้อและครับผมคืองี้ศิลปินที่ชื่อว่า ห้าสิบ Cents นะครับผมหรือ ห้าสิบ เซนต์นั่นแหละเขาได้เปลี่ยนชื่อว่าเป็น แปดสิบห้า เซนต์นะครับผมเนื่องจากว่าปรับเพื่ออัตราเงินเฟ้อนั่นเองนะครับผมก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> คือ <laughs> อันนี้คือเป็นเรื่องตลกเฉยๆนะก็หน่วยของเซนต์นะครับผมมันก็คือหน่วยของดอลลาร์นั่นเองนะผมก็คือเหมือนกับประมาณว่าห้าสิบสตางค์อะไรประมาณนี้ห้าสิบสตางค์ไปหนึ่งบาทอะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็คือห้าสิบเซนต์ไปหนึ่งดอลลาร์ใช่ไหมอันนี้เขาเปลี่ยนจากห้าสิบเซนต์เป็นแปดสิบห้าเซนต์นะครับผมเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากตลกตลกนะขำๆโอเคก็เรามาดูใน Bitcoin กันเลยดีกว่านะผม Bitcoin เนี่ยณวันนี้นะผมมีการเทเร็วขึ้นอย่างที่เราคิดไว้นะครับผมนั่นก็คืออ่าการเทของมันเนี่ยมันแทบจะไม่มีแรงนะผมไม่มีแรงขึ้นเลยใช่ไหมแล้ว volume ประกอบกับเนี่ยมันก็ไม่ค่อยหนาหรือไม่มีการไล่ราคาเลยแต่อย่างใดนะผมคนเลยอ่ะเทลงมาหน่อยนิดนึงนะผมราคาเลยถูกดึงลงมาใช่ไหมเออแต่ว่าเนี้ยมันเป็นการดึงมาแบบสั้นๆเล็กๆนะครับผมมันอาจจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อก็ได้นะครับผมก็เป็นอะไรที่เอ่อเล็กน้อยอะเนาะ volume ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผมว่าช่วงนี้ก็คือซึมๆใช่ไหมมันเป็นการซึมๆก็ดู time frame สี่ชั่วโมงนะผมก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นการ sideway อยู่นะครับผมเนี่ย sideway แถวๆนี้อยู่แต่ก็ยังไม่ได้ไปไหนอะไรยังไงนะผมไม่มีความหวือหวาของตัว Bitcoin เลยนะครับผมก็ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ยังใช้ชาร์ตเดิมอย่างเป้าหมายเดิมได้อยู่นะครับผมนะก็อาจจะมีแบบเทลงมานิดหน่อยนิดนึงนะพอมาถึงตรงเส้นตรงนี้ปุ๊บอาจจะเด้งขึ้นต่ออะไรแบบนี้นะครับผมสำหรับใน Bitcoin นะเวลานี้นะครับผมอ่ะโอเคเรามาดูทางฝั่งของอ่า ยู เอส ดี ที ดอท ดี นะครับผมก็คือเป็น Dominance ของ Stablecoin นะครับผมซึ่ง Stablecoin เนี่ยก็ยังมีการทรงใช่ไหมมีการทรงแล้วก็โค้งขึ้นเล็กน้อยนะครับผมแสดงว่าเอาเงินเนี่ยมันก็กลับเข้ามาสู่ใน Stablecoin อีกเช่นเดิมนะครับผมก็คือแบบมันก็ไม่ได้มีอะไรทรงอะไรมากชัดเจนนะผมก็ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ก็ยังติดอยู่นะผมใน time frame สี่ชั่วโมงใน time frame หนึ่งวันเนี่ยก็ยังมีให้เห็นว่ามีการเด้งขึ้นนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยสักประมาณสักสัปดาห์หนึ่งเนี่ยน่าจะได้รู้ว่ามันจะชนตรงแนวนี้หรือเปล่านะครับผมเนี่ยก็ยังเป็นการดูแบบเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมโอเคเรามาดูทางฝั่งของ eth กันเลยดีกว่านะครับผม eth เนี่ยผมได้โพสต์ใน Discord นะครับผม Discord มานานมากเลยเนี่ยเอา อ่ะตรงนี้นะผม ตรงนี้ผมคาดการไว้ว่าเวลามันขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องขึ้นไปเสร็จปุ๊บแล้วลงมาใช่ไหมเพราะมันเป็น Rising Wedge นะครับผม ซึ่งณเวลานี้นะครับผม ถ้าดู time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าสำหรับคนเล่นสั้นเนี่ย สามารถเปิด short ได้แล้ว เห็นป่ะ คืองี้อ่าผมเตรียมที่จะเล่น short เนี่ยตั้งแต่ตอนช่วงนี้เออกดไปเสร็จปุ๊บแล้ว ทีนี้มันก็มีมือแตกเล็กน้อยนะครับผมมันมาชนตรงนี้ปุ๊บอ่าโอเค ติด stop loss แล้วก็ร่วงลงไป คือถ้าเกิดว่าจะเล่นเนี่ยเล่นตามสัญญาณก่อนดีกว่านะครับผมไม่ใช่แบบมาก่อนสัญญาณอะไรอย่างนี้นะครับผม อันนี้คือผม ชอบมาก่อนสัญญาณเรื่อยเลยนะครับผมก็สภาพนี้นะผมก็จะเป็นเรื่องของอ่า Rising Wedge ใช่ป่ะพอเมื่อ Rising Wedge เนี่ยครับผม สักพักหนึ่งเนี่ย ถ้าเราสังเกตว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันเริ่มโค้งลงใช่ไหมแล้วประกอบกับว่าไอ้เจ้า แมค ดี นะครับผมมันก็โค้งลงตามเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณดีว่า เอ้ย มันจะเล่นฝั่งขา short หรือเปล่า อ่า นี่นะผมก็พอมาหลุดมาเส้นตรงนี้นะผม มีการ test เส้นตรงนี้เรียบร้อย ใครที่เปิด short ตรงนี้นะผมก็สามารถวิ่ง run ยาวไปได้เลยนะผมณเวลานี้เนาะอืม ถามว่าเป้าอยู่ตรงไหนนะผมเป้าของผมเนี่ย ถ้าเป็นในอุดมคตินะ ในอุดมคติเลยเนี่ย ถ้าเราวัดกันมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราจะอยู่ที่ว่าอ่าประมาณสัก เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยเอาตีไปเลยนะครับผม อุดมคติของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับผม เก้าร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ใช่ไหมหลังจากที่มันหลุดลงมานะครับผมนี่แต่ถ้าเกิดว่าเอาปลอดภัยเลยเนี่ย มันจะอยู่ที่ช่วงประมาณ หนึ่งพัน ถึงอ่า หนึ่งพันกับหกสิบ อะไรแนวๆนี้นะครับผม แต่ถ้าอย่างไรก็ดีนะผม ถ้าเกิดว่าเราดู time frame day เนี่ย ถามว่ามันจะมาถึงไหม ผมคิดว่ามันไม่มาถึงนะครับผม มันน่าจะประมาณช่วงสักประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เนี่ย ประมาณนี้มากกว่านะครับผมเนี่ยช่วงเนี้ย เพราะว่ามันมันเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงอะเนาะ time frame หนึ่งชั่วโมงมันก็ไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็เอาถ้าเกิดว่าเอาปลอดภัยจริงๆเลยเนี่ยสักประมาณ ร้อยยี่สิบสามเอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เนี่ยแถวๆนี้นะผมก็น่าจะเป็นจุดที่ว่าอ่ะ จุดออกมาดีกว่านะครับผมใน time frame เล็กๆอ่ะเนาะอืมมันไม่แน่นะผมว่าถ้าเกิดว่าดูภาพรวมใหญ่ๆแล้วเนี่ยมันอาจจะแบบขึ้นมาถึงตรงนี้เลยก็ได้นะครับผมช่วงประมาณตรงแถวๆเนี้ยนะครับผม เนี่ยประมาณนี้สำหรับ eth โอเคสำหรับ Solana นะผม Solana นี่ก็มาจูบตรงแถวๆบริเวณแถว สามสิบเจ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่ง สามสิบเจ็ด เนี่ยยืนอยู่หรือเปล่านะครับผม สักประมาณ สี่ ชั่วโมงถึง แปด ชั่วโมงนับต่อจากนี้นะผมเอาเอาเอาว่าง่ายๆเลยนะผมก็คือช่วงประมาณกลางคืนช่วงประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ทุ่มเนี่ยอ่ะเรามาดูกันนะผมว่าไอ้เจ้าตรงเส้นตรงนี้นะผมมันจะยืนอยู่หรือเปล่าสำหรับ Solana นะครับผมแนวรับเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเเจ็ดจุดสองหนึ่ง นะประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรมาก โอเค SAND นะผมเอาจริงๆเนี่ยช่วงนี้ SAND ก็จะเริ่มมีเขาเรียกว่าบริษัท Meta นะครับผมเข้ามาลงทุนด้วย คือตอนนี้เขาเริ่มที่จะช้อนซื้อกิจการแล้วนะครับผมเนี่ยก็มีการซื้อเจ้าตัว SAND นะครับผมไปอย่างเล็กน้อยนะครับผมเพื่อสำหรับในการเข้ามาบริหารหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็อันนี้เป็นข่าวแบบแว่วๆมานะผมยังไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะยังไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมสำหรับ SAND เอาจริงๆเนี่ยข่าวนี้นะผมผมมองได้ว่านะบริษัท Meta เนี่ยเขาพยายามที่จะทำเมตาเวิร์สอยู่นะครับผมแล้วก็ทีเนี้ยไอ้เจ้าตัว Facebook เองเนี่ยนะผมเขาพยายามที่จะอยากจะมีพวกคริปโตอยู่ในมืออยู่แล้วนะแต่ว่าสหรัฐอเมริกากลตเขาไม่อนุมัติให้เขาสร้าง ดังนั้นแล้วเนี่ยการเทคโอเวอร์บริษัทอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นคริปโตอะไรเงี้ยก็น่าจะแบบมีความจำเป็นของเขาอะนะผมก็คือว่าซื้อมาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเอ้ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำเขาซื้อไปเขาซื้อสิทธิ์ในการทำเฉยๆไม่มีอะไรอะไรอย่างนี้นะครับผมมันก็จะเป็นช่องว่างทางกฎหมายอ่ะเออนั่นแหละแค่นั้นแหละครับผมก็คือถ้าดูในราคาเนี่ยใน time frame สักช่วงประมาณหนึ่งวันเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการพุ่งขึ้นมานะครับผมก็อย่างเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ยน่าจะมีการเล่นข่าวเล็กน้อยนะผมว่าขึ้นมาแต่ว่าทรงของมันเนี่ยมันยังเป็นทรงขาลงอยู่นะผมมาชนเส้นประมาณ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วนะผมก็รอลุ้นกันกันอีกทีนะผมว่าตอนนี้มันจะมายืนเส้นอยู่บนแถวๆช่วงประมาณ ศูนย์จุดแปดสอง ได้หรือเปล่านะครับผมเนี่ย ก็รอดูกันต่อไปนะครับผมสำหรับใน Time Frame Day นะของ Sandbox นะครับผมโอเคอย่างที่ผมว่าไว้นะผม Dogecoin กับ Shiba นะผมเดี๋ยวเราพูดกันนะเรื่องของ Dogecoin กันก่อนนะผม Dogecoin ตอนนี้นะผมก็อย่างที่ผมบอกเลยนะผมว่าเออเนี่ยมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ short ยาวเลยเนี่ยมีสัญญาณเริ่มเริ่มเริ่มมีสัญญาณ short แล้วนะครับผมเห็นป่ะเออถ้า cut loss ก็ cut loss ตรงนี้อ่าตรงนี้ก็ profit อ่า take profit ไปนะผมยาวๆไปเลยใช่ไหมก็อย่างที่ผมบอกว่าไว้นะผมก็ สามจุดสามเจ็ด risk reward ratio คุ้มอ่ะคุ้มเออกดกดไปเถอะเนาะอย่างที่ผมบอกไว้ <laughs> แต่ถามว่าผม short ตัวนี้ไหมผมก็ยังไม่ได้ short นะเพราะว่าแบบผมไม่แน่ใจในเหมือนกันนะผมว่าเวลามันมันเด้งแรงเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็เจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะเวลามันเด้งแรงใช่ป่ะก็ผมก็แนะนำว่าคูณสักประมาณคูณสามเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่พอเหมาะนะครับผมแต่ว่าผมเล่นประมาณคูณสิบอะเนาะเวลาเล่นในพวกนี้คือแบบรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันมันเล่นมันมันดูตลาดมันมันเดายากอะเนาะเออแต่ผมก็เชื่อว่ามันก็ร่วงร่วงแบบถ้าพูดตรงๆเลยเนี่ยสาย short เนี่ยได้เปรียบอยู่ใช่ไหมได้เปรียบจนกระทั่งว่าเออเนี่ยถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันไม่หลุดอันเนี้ยก็คือบรรลัยเหมือนกันใช่ไหมเออเวลามันขึ้นมันก็ขึ้นชิบหายพอเราลงแล้วลงตกใจหายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยประมาณเนี้ยส่วนชิบะเองนะครับผมก็อย่างที่ผมว่าไว้เหมือนกันนะครับผมก็คือว่าเปิดไว้เสร็จปุ๊บแล้วรอให้มันร่วงดีกว่าใช่ไหมคือถ้า เอาเอาความปลอดภัยเลยนะครับผมเอาความปลอดภัยเลยเนี่ยอ่าช่วงประมาณเนี่ยตรงเนี้ยต่ำกว่าเส้นตรงนี้นะผมค่อยเปิด short เนี่ย อันนี้น่าจะแบบโอเคกว่าใช่ไหมอืมก็สำหรับคนที่เล่นในระดับ time frame แบบวันอะไรอย่างงี้นะผมก็เล่นตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคนเล่นสั้นๆเนี่ยก็ short มาประมาณนี้แหละเออวิ่งไปเออ <laughs> ก็รอดูสัญญาณเสร็จสักพักหนึ่งแล้วก็ปล่อยไปอะไรอย่างงี้นะครับผมประมาณนั้นนะผมสำหรับเจ้าตัวชิบะด้วยไม่มีอะไรมากวันนี้ โอเค วันนี้เราอัปเดตสั้นๆนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนนะครับผม Membership เก้า Crypto slash join นะครับผมสามารถสมัคร Membership กันได้นะครับผมก็ทำให้ผมเนี่ยสามารถทำงานตรงนี้ต่อได้อย่างสบายใจนะครับผมโอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ให้กำลังใจแล้วก็รักทุกคนนะครับจุ๊บๆมั่วขอให้ได้กำไรด้วย